กราบสวัสดีคนชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์หรือแม่หมอน้ำอ้อยทาร์ลอตเลิฟนั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะวันนี้แม่หมอจะมาอัดคลิปดูดวงให้กับชาวราศีมังกรนะคะ หรือคนที่เกิดในดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาหรือแบบราศีได้หมดเลยแบบไทยแบบตะวันตกดูได้หมดเลยนะคะ หมอไม่ได้อิงว่าจะเป็นแบบไทยแบบตะวันตก อันนี้หมอจะมาเช็คดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะเป็นอย่างไรเรามาเช็คดวงกันที่นี่นะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีมังกรจะไม่พลาดในการอัดคลิปของหมอน้ำอ้อยแบบนี้ได้เรื่อยๆนะคะ และก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมอน้ำอ้อยได้สร้างคลิปดีๆเช็คดวงดีๆแบบนี้ให้กับชาวราศีมังกรได้ดูทุกคลิปทุกเดือนได้ต่อเนื่องเช่นกันนะคะ ชาวราศีมังกรคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับหมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ เป็น ไอ ดี นะ เป็น ไอ ดี ไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ ชาวราศีมังกรคะ หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ มาค่ะเรามาดูความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนกุมภาถึงมีนานี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอทราบหน่อยครูบาอาจารย์คะความรักความสัมพันธ์ค่ะ ก่อนอื่นหมอก็ขอบอกเลยนะคะ ว่าดวงนี้มันเป็นดวงความรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณเพียงคนเดียวนะจ๊ะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียว ชาวมังกรอาจจะเข้ามาดูคลิปนี้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็ได้นะคะ อะไรที่มันเป็นพลังงานของคุณบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะ แต่ถ้ามันใช่ไม่ใช่พลังงานของคุณก็อาจจะเป็นพลังงานของคนอื่นก็ได้นะคะ ชาวราศีมังกรคะ อ่าหลุดมาแล้วนะคะ Page of Cup เหมือนไพ่อยากจะสื่ออะไรให้คุณได้ทราบนะคะ ชาวราศีมังกร Page of Cup ค่ะ ใบแรกเลยนะคะ Knight of Cup เก้าถ้วย หนึ่งถ้วย ว้าว Judgment อืม Three of Cups สามถ้วยค่ะ <coughs> พลังงานของชาวราศีมังกรเนี่ยรู้สึกว่า <coughs> จะมีโชคด้วยนะคะ จะมีความรักที่ดีนะ คุณอาจจะได้เจอกับคู่โซเมตคู่สวรรค์ส่งมาให้นะคะ ชาวราศีมังกร หมอเห็นว่าคุณสามารถที่จะปลุกวิญญาณปลุกรื้อ ปลุกรู้นะ ตื่นกับ อ่า จิตวิญญาณจิตวิทยาของคุณ ตื่นกับสิ่งที่คุณ อยากชัดเจน อยากแน่วแน่ อยากจะทำอะไรให้มัน สมควร อยากจะทำอะไรให้มัน ว้าว เห็นไหม เห็นไหมคะ อ่า ใต้สำรับของคุณก็คือไพ่ของ อ่า Three of Pentacles สามเหรียญนะคะ เห็นไหมคะ ความรักชาวราศีมังกรค่ะหมอเห็นว่าคุณนะคะ อาจจะเห็นไหมคะเป็นความรักเก่าๆที่คุณเคยจบสิ้นมานะคุณอาจจะตื่นรู้แล้วคุณอาจจะตกผลึกความคิดของตัวเองแล้วอยากจะทำอะไรให้มัน ถูกต้องอยากจะหาชีวิตให้มันสมดุลให้กับชีวิตชีวิตของตัวเองแล้วนะคะอยากจะก้าวหน้าผ่านพ้นในสิ่งที่เลวร้ายของคุณไปได้นะคะความรักของคุณอาจจะเป็นความรักเก่าๆความรักที่จบแล้วพังแล้วหรือ ห่างกันไปแล้วก็ได้นะคะคุณอาจจะตื่นรู้คุณอาจจะทำอะไรให้มัน มี ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะมีอะไรที่ตกผลึกกับชีวิตของคุณให้มันดีขึ้นนะ เห็นไหมคะ จัสเปียนออกมาเป่าแตรถึงการปลุกวิญญาณปลุกชีวิตปลุกสิ่งอะไรดีๆให้คุณได้เริ่มต้นใหม่มีอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณได้นะชาวราศีมังกรเพราะว่าหมอเห็นว่า หนึ่งถ้วยเนี่ย คุณอาจจะเจอความรักสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นใหม่นะบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเจอคนรักที่ยังเข้ากับคุณไม่ได้อาจจะเป็นความรักที่ยังทุลักทุเลไปกันต่อได้ยากมันมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนอะไรก็แล้วแต่มันสามารถที่จะไปกันได้ยากแต่หมอเชื่อว่าในช่วงกุมภามีนานี้หมอเห็นเชื่อว่าพลังงานแห่งความรักความสัมพันธ์ของคุณเขาจะดึงดูดอ่าให้ <coughs> ความรักความสัมพันธ์ของคุณมี คนรักที่ใหม่ๆเป็นคู่โซเมทเป็นคู่ดีคู่ที่มีจิตสัมพันธ์กันเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะชาวราศีมังกรคะเห็นไหมคะหมอเห็นสามถ้วยกับ The Moon นะสามถ้วยกับ The Moon มันเป็นถึงแม้ว่าคุณจะมีความกังวลใจความสับสนลังเลอะไร ต่อกันก็แล้วแต่นะคะหมอเห็นเชื่อว่าพวกคุณจะมี การ เหมือน เหมือนให้ความสุขด้วยกันได้นะ อาจจะ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรกันมาก่อนแต่มันจะสามารถพัฒนากันเป็นไปได้อย่างคนรักเป็นไปได้อย่างคู่แฟนเป็นไปได้อย่างคู่จิตสัมพันธ์กันที่ดีได้นะคะชาวราศีมังกร นะคะหมอเห็นว่าเห็นไหมคะ Knight of Cups อ่าคุณอาจจะมีหรือคนคนนั้นของคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหลายคนที่อยู่ในสต็อกของเขาหรือในสต็อกของคุณก็ได้แต่คุณก็ยังไม่ได้เลือกคุณก็ยังไม่ได้ตัดสินใจใครชัดเจนนะคะหมอเชื่อว่าชาวมังกรอาจจะมีคนที่อยู่ในใจของคุณแล้วเป็นคนรักที่อ่าเป็นสวรรค์ที่ส่งมาให้คุณได้รู้ได้เรียนรู้ได้ฝึกฝนได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันเขาคนนั้นอาจจะเป็นคู่โซเมทคุณเป็นเนื้อคู่ของคุณเป็นคนที่คุณต้องการและคนที่ถูกใจมากๆนั่นเองค่ะชาวราศีมังกรคะ ทีนี้หมอจะมาดูว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเขาคนนั้นนะคะเขารู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างนะชาวราศีมังกรคะ ขอทราบความรู้สึกชาวราศีมังกรหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคนที่คุณดิวด้วยคนที่มีประเด็นด้วยคนที่คุณรู้สึก รักชอบเขานะคะให้นึกถึงหน้าคนคนนั้นไว้นะคะชาวราศีมังกรคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีมังกรได้ดูแบบนี้ได้เรื่อยๆต่อเนื่องนะจ๊ะ และก็จะไม่พลาดในการอัดคลิปของหมอน้ำอ้อยแบบนี้ทุกๆเดือนนะคะ มาอัปเกรดกันได้นะ มาอัปเกรดกันได้ แล้วก็มาเช็ค คลิปของแม่หมอน้ำอ้อยได้ทุกๆเดือนนะ หมอจะอัดคลิปทุกๆเดือนให้ชาวราศีมังกรได้ดูแบบนี้ได้ฟังแบบนี้นะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ฝากช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะคะ คือแม่หมอน้ำอ้อย Tarot Love นั่นเองนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับหมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า เป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ หรืออาจจะเบอร์โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ แม่หมอจะจองคิวไว้ให้นะคะ ช่วงนี้คิวว่างนะคะ โอเคค่ะ ก็มาดูความรู้สึกคนรักของคุณนะคะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีมังกรคะ Three of Wands นะคะ สามไม้นะคะ แล้วก็ Knight of Swords เก้าดาบนะคะ คุณได้เก้าดาบนะคะ ความรู้สึกคนรักของคุณนะ แล้วก็ไพ่ของ Knight of Swords เอ่อ King of Swords ขออภัยค่ะ ราชาดาบนะคะ อันที่นี้หมอจะขยายไพ่ของ อ่า ของเก้าดาบนะคะ เก้าดาบออกมาบอกอะไรคะ ครูบาอาจารย์ในความรู้สึกคนรักของชาวราศีมังกร เก้าดาบคืออะไรคะ เก้าดาบ เก้าดาบก็คือไพ่ของ Page of Swords นะคะ อัศวินดาบนะคะ อืม ทำไมดาบ ดาบกับไม้นี่คุณมาเต็มเลยนะคะ ชาวมังกร คุณอาจจะดีลกับคนธาตุลมนะคะ คนที่เป็นราศีตุล ราศีกุม ราศีเมถุนได้นะคะ หรือคนที่เกิดในดาวจันทร์ วันพฤหัส วันพุธได้นะคะ หรือราศีใดก็ได้นะคะ ที่หมอไม่ได้พูดมานะคะ คุณอาจจะดีลกับราศีใดก็ได้นะคะ ความรู้สึกของคนรักของคุณเขาบอกว่าคุณอยู่ห่างไกลเขามาก แต่เขาก็ยังมองคุณอยู่นะคะ เขายังอยากที่จะเดินทางมาหาคุณ อยากที่มาเจอมาเจอคุณนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังรักคุณอยู่ เขายังเป็นห่วงหัว เขายังเป็นห่วง ความห่วงใยให้กับคุณอยู่นะคะ ชาวราศีมังกร นะคะ อ่า หมอเห็นว่าคนรักของคุณเขาอยู่ไกลคุณมากเลยนะคะ อาจจะอยู่คนละแดน คนละที่ คนละจังหวัด คนละประเทศอะไรก็ได้นะคะ เนี่ย มันก็เลยทำให้คุณหรือว่าเขาเนี่ย อันนี้ไพ่สลับพลังงานกันได้นะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็จะเป็นเขานะคะ เป็นพลังงานของไพ่เก้าดาบ ไพ่เก้าดาบมันเป็นความสับสน เป็นความลังเล เป็นความแบบเศร้าเสียใจอะไรที่ เหมือนกับคุณคิดว่า ความรักของคุณกับเขามันยังเป็นความรักที่ยังไปต่อกันได้ยาก หรืออาจใครบางคนที่ทำให้กันเสียใจเศร้าใจแบบบาง บางกรณีบางช่วงบางตอนหรือบางสภาวะหรือเปล่าคะ หมอเห็นว่าไพ่ Page of Swords เนี่ย คนรักของคุณเขาเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกับคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ เขาจะเป็นรูปชายรูป อาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่รูปงาม มีความสามารถมีความฉลาดปราดเปรื่องนะมีหน้าที่การงานที่ดี เขาเป็นคนที่มีระเบียบมีแบบแผนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบพอสมควรนะคะอ่าแต่เขาก็รักคุณนะคะเขารักคุณคุณก็รักเขาแต่ในความรักของคุณมันเหมือนกับว่าเป็นเก้าดาบมันเหมือนกับมีสภาวะจิตใจที่ยังไปต่อกัน ยังคลุมเครือยังไม่ชัดเจนกันอยู่หรือเปล่าคะหมอเห็นเก้าดาบนี่อาจจะเป็นเขาก็ได้หรือคุณก็ได้นะคะทีนี้ King of Swords มันเป็นราชินี ถือดาบนี่คืออะไรหมอขยายให้นะคะราชินีดาบ เขาบอกว่าเขายังห่วงหาคุณอยู่เขายังรักคุณอยู่ถึงมันจะเป็นระยะไกลห่างไกลกันก็แล้วแต่เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะชาวราศีมังกร ขอขยายไพ่ของราชาดาบคืออะไรคะราชาดาบ ราชาดาบคือ The World นะคะ เอออยู่ห่างไกลกันจริงๆนะคะชาวราศีมังกรคนรักของคุณอาจจะอยู่ไกลกันแสนโพ้นเลยก็ได้คนละจังหวัดคนละประเทศคนละแดนคนละถิ่น อ่าถึงแม้ระยะทางของคุณเนี่ยหมอเชื่อว่ามันจะเป็นอุปสรรคต่อคุณนะ ระยะทางในความรักความความสัมพันธ์ของคุณนี่อาจจะอยู่ไกลกันมากมันก็เลยทำให้คุณนี่เฟลทำให้คุณหรือเขาเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะ มันเป็นระยะห่างของของความรักการห่างไกลกันนะแต่ยังไงซะแล้วแต่นะเขาก็ยัง เอ่อมองคุณอยู่ไกลๆแหละมองคุณอยู่ห่างๆอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะชาวราศีมังกร นะคะ เนี่ยเขาก็ยังเป็น ราชาดาบเป็นคนที่ เหมือนเขาหึงคุณหวงคุณนะเหมือนเขาส่องเฟซส่องไลน์คุณอยู่ประจำเลยนะ เนี่ย เขาระแวดระวังตัวเองมากนะคะแล้วก็เขาก็ไม่อยากให้คุณไปมีรักกับใครนะเนี่ยเห็นไหมคะ มันเป็นความผูกพันอยู่นะคะที่หมอเห็นนะมันเป็นความผูกพันมันยังเป็นความรักกันอยู่นะคะอ่าแล้วความรู้สึกของคุณล่ะคะ ความรู้สึกของคุณคุณเป็นยังไงบ้างกับเขานะคุณเป็นคุณมีความรู้สึกอย่างไรกับคนรักของคุณคนนี้คะคนที่คุณดีลด้วยคนที่มีประเด็นคนที่คุณคิดถึงคนนี้ คุณเป็นยังไงกับเขาคุณรู้สึกกับเขาอย่างไรบ้างนะถ้าคุณจะฝากผ่านคลิปคลิปนี้ในความรู้สึกของคุณคุณอยากจะบอกเขายังไงบ้างคะชาวราศีมังกรคะ Three of Cups นะคะสามถ้วยนะคะ The Sun ว้าว The Sun นะคะ The Sun Judgment นะคะ Judgment อ่า Judgment ออกมาสองรอบแล้วนะคะชาวราศีมังกร เอามาขยาย Judgment สองใบคืออะไรคะ Judgment สองใบคืออะไรเอ่ย สองดาบ อ่าออกมาอีกแล้ว King of Swords อ่าทีนี้หมอจะขยายไพ่ของสามถ้วยคืออะไรคะสามถ้วย ขอขยายไพ่สามถ้วยให้กับความรู้สึกชาวมังกรที่มีให้คนรักค่ะครูบาอาจารย์คะ ขอขยายสามถ้วยสองใบ ให้กับความรู้สึกชาวมังกรที่มีให้กับคนรักค่ะ ราชาดาบนะคะแล้วก็ไพ่แปดไม้เท้าโอเค เดี๋ยวค่ะขอขออนุญาตนะคะมีสายเข้าแป๊บนึง อ่าเรามาดูต่อนะคะเมื่อกี้สายเข้าขออภัยนะคะ อ่าทีนี้นะคะที่หมอขยายมานะคะก็คือไพ่สามถ้วยเนี่ยมาขยายเป็นไพ่หนึ่งดาบแล้วก็แปดไม้นะคะ คือความรู้สึกของคุณที่เขาอยากที่คุณอยากจะบอกเขาเนี่ยคุณอยากจะบอกว่า อ่า คุณก็อยากจะเป็นครอบครัวกับเขานะคะถึง The Sun เนี่ย คุณอยากจะเป็นครอบครัวกับเขาคุณอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบชัดเจนแบบมีความสุขแบบอุดมสมบูรณ์ที่มัน ชัดเจนให้กับตัวของคุณเองได้แหละชาวราศีมังกร ทีนี้หมอเห็นว่ามันมีคนใดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังมีครอบครัวมาแล้วมีคู่มาแล้วมีคนที่เขารักอยู่แล้วหรือคุณเองมีหรือเขามีก็ได้อันนี้ไพ่สลับพลังงานกันได้เนาะ แต่ว่าหมอเห็นว่าไพ่สามถ้วยที่มาขยายเป็นไพ่หนึ่งดาบแปดไม้เนี่ย เอ่อเหมือนคุณจะระแวดระวังตัวแล้วก็เหมือนคุณจะ อ่าจะพูด อ่ามีเงื่อนไขให้กับเขาอะค่ะ มีเงื่อนไขมีข้อสัญญามีข้อบทกฎที่คุณจะต้องคุยกับเขานี่แหละว่าถ้ายังเป็นสามถ้วยอยู่เนี้ยยังเป็นอะไรที่ยังไม่คลุมเครือยังไม่ชัดเจนเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะตัดคุณพร้อมที่จะจบคุณไม่เอานะแต่ถ้าคุณรับเงื่อนไขแต่ถ้าเขารับเงื่อนไขของคุณได้เนี่ยคุณก็พร้อมที่จะไปต่อกับเขานะคุณจะมีเงื่อนไขแบบนี้ลักษณะนี้นะคะเพราะว่าแปดไม้เนี่ยหมอเห็นว่ามันจะเป็นปาฏิหาริย์ที่ยังเกิดรักกับคุณได้อยู่นะเพราะว่าคุณก็อยากที่จะเป็นถึงครอบครัวกับเขาอยากจะอยู่ชายคาเดียวกันกับเขาอยากจะแต่งงานอยากจะมั่นหมายอยากจะทำอะไรให้มันจริงจังเป็นถึง The Sun นะคะคุณจะมีเงื่อนไขคุณจะมีอะไรที่จะตกลงกับเขานะคะเป็นสามถ้วยได้หมอบอกว่า อ่าเห็นไหม คุณบอกว่าถ้ามันเป็นไม่ได้ดั่งใจคุณคุณก็พร้อมที่จะตัดจะจบแล้วก็คุณพร้อมที่จะเดินหน้าในชีวิตของตัวเองอยากที่จะ ทำชีวิตของตัวเองให้มัน มี ให้มันให้มันตื่นรู้ขึ้นอ่ะให้มันเบิกบานขึ้นให้มันมีความ สิ่งอะไรที่มันเลวร้ายกับคุณสิ่งที่คุณทำไม่ดีมาหรือเขาทำไม่ดีกับคุณมาหรืออะไรอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่คุณจะลบล้างเรื่องของตรงนั้นได้นะคุณจะเอ่อ เอาเรื่องตรงนั้นออกไปในใจของคุณให้หมดนะคุณพยายามที่จะตื่นรู้พยายามที่จะปลุกจิตปลุกใจตัวเองให้มันมี สิ่งใหม่ๆชีวิตใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่คุณอยากจะทำอยากจะต้องการนะคะ ไพ่ของ Judgment มันเป็นไพ่ของแห่งเวรกรรมด้วยนะคะ หมอจะบอกเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมหรือว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็น พฤติกรรมถ้าเราทำสิ่งที่ดีมา เราก็จะได้รับผลที่ดีนะคะชาวราศีมังกร แต่ถ้าเราทำอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีนะ เวรกรรมก็จะตอบสนองเราในสิ่งที่ นะคุณก็อยากจะ เนี่ยเห็นไหมคะ Judgment ที่หมอบอกเนี่ยนะคะมันเป็น โชคชะตานะคะมันเป็นสิ่งที่ อ่านี่แหละที่หมอบอกนะมันเป็นสองดาบเห็นไหมคะสองดาบกับราชาราชาดาบ มันยังเป็นอะไรที่ยังไม่ชัดเจนยังคลุมเครือยังเปิดเผยไม่ได้หรืออ่าหลายๆคู่หลายๆคนอาจจะบล็อกกันไปแล้วด้วยนะคะ หรือคนรักของคุณที่คนมีคู่เนี่ยเขาก็อาจจะ อ่ามีอีโก้มีทิฐิมีอะไรที่ยังไม่เข้าใจกับคุณนะคุณก็พยายามที่จะ อ่า เนี่ยเห็นไหมคะพยายามปรับตัวเข้าหา อ่าทีนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์แบบแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างนะคะในอนาคต ในอนาคตความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะขอทราบหน่อยนะคะ Six of Cups นะคะ The Empress ว้าว The Emperor King เหรียญ อัศวินดาบ เออ อัศวินไม้ขออภัยค่ะ มาคู่กันเลยนะคะ The Empress กับ The Emperor คุณเป็นคู่กันนะเนี่ย คุณเป็นคู่ soulmate นะคะ ชาวราศีมังกร คุณจะมีพัฒนาการความรักความสัมพันธ์ไปแบบระยะยาวเลยนะคะ อีกคนก็เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกเป็นผู้หญิงสตรีที่มีคุณงามความดีมีความสุภาพเรียบร้อย เป็นบุคคลที่สามารถช่วยเหลือ อุปถัมภ์เมตตาซึ่งกันและกันไปได้ดีแบบระยะยาวแบบความสุขความ perfect อะคุณดูสิคะ ที่แม่หมอจับได้เลยนะคะ เป็นราศีมังกรเป็นราศีแรกเลยที่หมอได้อัดคลิปวันนี้ The Emperor กับ The Empress คุณเป็นคู่กันนะคะ ชาวราศีมังกร คุณเป็นคู่กัน คุณเป็นคู่ที่ เป็นคู่ผัวตัวเมียที่จะสามารถสร้างอนาคตต่อไปด้วยกันแบบยืนยาวนะคะ อ่าเป็นคู่ที่มีความสุขความ perfect ความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เลยนะคะชาวราศี มังกรคะ เห็นไหมคะ คุณจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็เห็นไหมมีการช่วยเหลือจุนเจือช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตาซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะชาวราศีมังกร นะคะ อ่าเห็นไหม อ่าเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนรักเป็นทั้ง จิตไมตรีที่มีความผูกพันกันมีความสัมพันธ์กันมีความห่วงหาอาลัยอาวรณ์ แบบว่าช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตาซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะชาวราศีมังกร โอเคก็ขอจบคลิปของชาวราศีมังกรแค่นี้อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับหมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้านะเป็น ไอ ดี ไลน์นะเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุณก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีมังกรคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีมังกรได้อัปเกรดแบบนี้ได้เรื่อยๆแล้วก็จะไม่พลาดในการอัดคลิปของหมอน้ำอ้อยแบบนี้ได้เรื่อยๆนะจ๊ะ
はい。
และก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปดีๆได้มาอัปเกรดได้มาเช็คดวงของชาวราศีมังกรทุกๆเดือนแบบนี้ได้ต่อเนื่องเช่นกันนะคะชาวราศีมังกรคะ สำหรับวันนี้หมออ้อยก็ขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย